โครงงานวงจรประยุกต์ที่ สิบสอง การประยุกต์ใช้ แอล ดี อาร์ ในการตรวจจับแสงเพื่อสร้างเป็นวงจรเสียงปลุกเตือนตอนเช้า ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการจ่ายไฟจากขั้วบวกมาที่แผงของวงจรค่ะ โดยการใช้สายไฟเปล่า ค่ะ จากนั้นนะคะ ย้อนกลับไปดูที่แผนภาพวงจรค่ะ จากขั้วบวกนะคะ จะเชื่อมต่อเข้ากับลำโพงค่ะ ขั้วบวก วิธีการดูขั้วของลำโพงนะคะ ให้พลิกดูที่ด้านหลังค่ะ จะมีบอกนะคะ จากตัวอย่างลำโพงนี้นะคะ ขั้วบวกจะเป็นสายสีแดงค่ะ ให้เราใช้สายสีแดงนะคะ ปักลงไปในแนวเดียวกันกับที่มีไฟจากขั้วบวกจ่ายมาค่ะ ต่อมาค่ะ ลำโพงขั้วบวกนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับตัวต้านทาน ห้าจุดหก กิโลโอห์มนะคะ นั่นก็คือสีเขียวน้ำเงินแดงทองค่ะ ให้เราเอาขาแรกของตัวต้านทานนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ที่ขาล่างของตัวต้านทาน ห้าจุดหก กิโลโอห์มนะคะ จะเชื่อมต่อเข้ากับทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ ค่ะ วิธีการดูขาของทรานซิสเตอร์นะคะ ให้เราหันด้านเรียบเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นท่องว่า E B และ C ค่ะ ค่ะ จากแผนภาพวงจรนะคะ เราจะใช้ขา C ก็คือขาด้านขวานะคะ ปักลงไปในแนวเดียวกันกับขาล่างของตัวต้านทาน ห้าจุดหก กิโลโอห์มค่ะ ให้เราปักลงไปในแนวทะแยงนะคะ ต่อมาค่ะ ในแนวเส้นตรงนี้นะคะ หลังจากตัวต้านทาน ห้าจุดหก กิโลโอห์มแล้วเนี่ย จะเชื่อมต่อเข้ากับ แอล ดี อาร์ หรือว่าตัวต้านทานปรับค่าตามแสงค่ะ นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาของ แอล ดี อาร์ ค่ะ ค่ะ ขาล่างของ L ขาล่างของ แอล ดี อาร์ นะคะ ให้เราปักลงไปในแนวเดียวกันค่ะ ส่วนขาล่างนะคะ สังเกตดูว่ามันจะเชื่อมต่อเข้ากับขา B ของทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในจุดที่เชื่อมต่อระหว่างขาล่างของ แอล ดี อาร์ และทรานซิสเตอร์ขา B นะคะ มันจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวต้านทาน ห้าร้อย โอห์มค่ะ สีเขียวดำน้ำตาลทองนะคะ ให้เราปักลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขาล่างของตัวต้านทาน ห้าร้อย โอห์มเนี่ย จะเชื่อมต่อเข้ากับ volume นะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของ volume ค่ะ volume เนี่ยจะมีสามสายนะคะ คือสายเขียวขาวและเหลืองค่ะ จากแผนภาพนะคะ ให้เราใช้สายสีเขียวค่ะ ปักลงไปในแนวเดียวกันกับ ขาของตัวต้านทานขาล่างนะคะ ค่ะ จากนั้นย้อนกลับมาดูที่แผนภาพนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีลูกศร ชี้วกกลับเข้าไปนะคะ นั่นก็หมายความว่าสายขาวค่ะ จะต้องวกกลับเข้ามาอยู่ในแนวเดียวกันกับสายเขียวค่ะ ต่อมานะคะ สายเหลืองค่ะ ให้เราปักไว้ตรงบริเวณด้านล่างค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สายเหลืองแล้วนะคะ กลับไปดูที่แผนภาพวงจร สายเหลืองจะเชื่อมต่อเข้ากับ ขาขั้วบวกของ C Zener Diode นะคะ ค่ะวิธีการดูขาของ Zener Diode นะคะ ขาขั้วบวกจะเป็นด้านที่เป็นสี เทา นะคะ ส่วนขาขั้วลบเนี่ยจะเป็นด้านที่มีแถบสีเทาเข้มหรือว่าสีดำนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยให้เราใช้ด้านที่เป็นแถบสีเทาล้วนนะคะ ปักลงไปค่ะ ในแนวเดียวกันกับสาย volume สีเหลืองค่ะ ต่อมาค่ะ ขาขั้วลบของ Zener Diode นี้เนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับ ตัวต้านทานอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือตัวต้านทาน หนึ่งกิโลโอห์ม สีน้ำตาลดำแดงทองค่ะ ให้เราเอาขาแรกของมันปักลงไปเลยนะคะ ส่วนขาที่สองนี้เนี่ยเราจะปักมาที่แผงวงจรทางด้านขวามือค่ะ ค่ะ ย้อนกลับมาดูที่จุดเชื่อมต่อระหว่าง ขาขั้วลบของ Zener Diode และตัวต้านทาน หนึ่งกิโลโอห์มนะคะ สังเกตได้ว่ามันจะเชื่อมต่อเข้ากับ ขา E ของทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ ตัวนี้นะคะ ให้เราใช้สายไฟเปล่าเชื่อมค่ะ เชื่อมจากขา E นะคะ มาตรง บริเวณรอยต่อนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะ กลับมาดูที่ ขาอีกด้านหนึ่งของตัวต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์มนะคะ มันจะเชื่อมต่อเข้ากับ ไอ ซี Melody ค่ะ วิธีการอ่านขา ไอ ซี Melody นะคะ หันหน้าที่เป็นด้านเรียบเข้าหาตัวจากนั้น ท่อง หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เรียงกันไปเลยนะคะ จากแผนภาพเนี่ย ขาของตัวต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์มจะเชื่อมต่อเข้ากับ ไอ ซี Melody ขาที่สอง นั่นคือขากลางนั่นเองค่ะ ให้เราปักเฉียงเช่นกันนะคะ ค่ะ จากนั้นกลับมาดูที่ขาที่หนึ่งของ ไอ ซี Melody นะคะ ขาที่หนึ่งของ ไอ ซี Melody นั้นจะเชื่อมต่อเข้ากับขั้วบวกของ Zener Diode ค่ะ ให้เราใช้สายไฟเปล่าเชื่อมมานะคะ ค่ะ จากนั้นไปดูขาที่สามนะคะ ขาที่สามของ ไอ ซี Melody นะคะ จะเชื่อมต่อเข้ากับตัวต้านทาน สองจุดสอง กิโลโอห์มค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ไปดูที่ขาของตัวต้านทาน สองจุดสอง กิโลโอห์มค่ะ ขานี้นะคะ จะเชื่อมต่อเข้ากับขา B ของทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ อีกตัวหนึ่งค่ะ วิธีการดูขานะคะ ก็เหมือนกันค่ะ หันด้านเรียบเข้าหาตัวจากนั้นท่องว่า E B และ C ค่ะ จากแผนภาพวงจรนะคะ ขาของขาของตัวต้านทาน สองจุดสอง กิโลโอห์มนี้เนี่ย จะเชื่อมต่อเข้ากับขา B ก็คือขากลางนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยให้เราปักในแนวทะแยงเช่นกันนะคะ สังเกตดูว่าที่ตรงนี้จะไม่พอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราปักเป็น ในแนวตรงก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าขอให้ขาแต่ละข้างเนี่ยอยู่คนละแถวกันนะคะ ให้เราปักขาที่สองขากลางนี้นะคะ ลงไปในแนวเดียวกันกับขาของตัวต้านทานตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ไปดูที่ขา E ของทรานซิสเตอร์นะคะ ขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับ ขาที่หนึ่งของ ไอ ซี Melody นะคะ ให้เราใช้สายไฟเปล่าเชื่อมเลยค่ะ ต่อมาย้ายไปดูที่ ขา C นะคะ ขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวต้านทาน ห้าสิบ โอห์ม สีเขียวดำดำทองค่ะ ค่ะ แล้วขาของตัวต้านทาน ห้าสิบ โอห์มนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อเข้ากับ ขั้วลบของลำโพงค่ะ ก็คือสายสีดำนั่นเองนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการต่อ ขั้วลบให้กับวงจรนะคะ โดยการใช้สายไฟเปล่าค่ะ ให้เราไปดูที่แผนภาพวงจรนะคะ ขั้วลบ จากขั้วลบนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับขา E ของทรานซิสเตอร์และ ขาหนึ่งของ ไอ ซี Melody ค่ะ นั่นก็หมายความว่าเป็นแถวตรงนี้นะคะ จากตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นแถวเบอร์ ยี่สิบ นะคะ ให้เราใช้สายไฟเชื่อมเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการจ่ายไฟให้กับวงจรนะคะ ด้วยการใช้แบตเตอรี่ค่ะ จากนั้นนะคะลองหมุนปรับวอลลุ่มค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีเสียงเมโลดี้ดังขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราลองใช้มือปิดที่ตัวถังของ แอล ดี อาร์ ค่ะ สังเกตดูว่าเสียงเมโลดี้ที่ดังเมื่อเมื่อสักครู่นี้จะหายไปนะคะ ให้เราลองปล่อยมือค่ะ